กลัวเครื่องบินทำยังไงดี
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนค่ะต้องยอมรับก่อนนะคะว่าเรื่องของความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของจิตใจอย่างเดียวโอเคว่าบางคนนะอาจจะเกี่ยวข้องกับจิตใจอย่างเดียว แต่ว่าบางคนมันคือเกี่ยวข้องกับทางร่างกายด้วยนะคะ อย่างเช่นในกลุ่มอาการของการแพนิคนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราควบคุมใจของตัวเองไม่ได้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะมีอาการแบบหน้ามืดนะคะ จะเป็นลมแขนขาเนี่ยมันอ่อนแรงได้ด้วยนะคะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรื่องของความกลัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีไปเลยนะคะ ก่อนอื่นทุกคนที่มีความกลัวนะคะ ขอให้ยอมรับได้ในส่วนนี้ก่อนนะคะ ให้อภัยตัวเองก่อน อย่าคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนขี้แพ้ไม่มีความสามารถหรือว่าอะไรแบบนี้ก่อนนะคะ ก็คือตั้งหลักก่อนค่ะ อย่างแรกตั้งหลักให้ได้ก่อนนะคะ ยอมรับตัวเองค่ะ แล้วก็มาถามตัวเองว่าเราอยากจะเอาชนะหรือว่าก้าวผ่านจุดนี้ได้ไหม บางคนค่ะมีความกลัวอยู่นะคะ คือหญิงเองอ่ะก็มีสิ่งที่กลัวเหมือนกันนะ หญิงอาจจะไม่ได้กลัวเครื่องบิน แต่ว่าหญิงก็กลัวบางอย่าง อย่างเช่นจิ้งจก กบ คางคกอะไรประมาณนี้นะคะ คืออันนี้ขอย้อนเล่าให้ฟังนะ คือตอนที่เรียนเภสัชใช่ไหมคะ มันจะมีคลาสเรียนคลาสหนึ่งที่เราจะต้องผ่ากบค่ะทุกคน คืออาจารย์นะก็จะให้กบนะคะมาแล้วเราก็จับคู่กับเพื่อน แล้วก็ผ่ากบเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทำตามแบบฝึกหัดหรือว่าโจทย์ที่อาจารย์ให้มานะคะ ตอนแรกอะหญิงก็คิดว่าตัวเองอะจะไหวเหมือนกัน แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆอะค่ะ พอเราเข้าไปในห้องแลบที่แบบมีกบนะคะ ตัวเป็นๆตายแล้ว ตั้งอยู่ตรงหน้านะคะ แล้วก็หันไปทางไหน หันไปโต๊ะเพื่อนนะคะ มันก็มีกบเหมือนกัน คือ ตอนนั้นนะมันไม่ใช่แค่ว่าใจเราอะกลัวอย่างเดียว แต่ว่าร่างกายของหญิงอะตอนนั้นคือแบบหน้ามืดนะคะ เหมือนจะเป็นลม แล้วแบบแขนขามันไม่มีแรงเลยทุกคน คือมันไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆ มันไม่สามารถที่จะแบบตั้งทรงตัวอยู่ได้ แล้วก็เอามือจับมีดแล้วก็ผ่ากบได้จริงๆนะคะ ครั้งนั้นเนี่ยหญิงสามารถผ่านมันมาได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนที่เป็นบัดดี้ด้วยกันในตอนนั้นนะคะ เขาชื่ออุ้ยค่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลย ก็ อุ้ยเนี่ยคืออุ้ยไม่ว่าอะไรเลย <laughs> อุ้ยก็แบบเข้าใจว่าเฮ้ยนี่เป็นงานกลุ่มนะ จริงๆแล้วอะเราอะต้องช่วยกันผ่ากบตัวเนี้ย แต่ว่าคือหญิงไม่ไหวจริงๆ แล้วอุ้ยก็ทำคนเดียวจนจบนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณอุ้ยนะจุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถามว่าเมื่อมันมาปรับเป็นสถานการณ์ของการกลัวเครื่องบินอะมันจะเกี่ยวข้องอะไรกัน บางครั้งค่ะทุกคนค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกินสิ่งที่เราอะค่ะสามารถที่จะทำได้ ก็ให้เรานะคะยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกกลัวนะคะ ไม่ไหวแล้ว อย่าพยายามบอกตัวเองว่าฉันเก่ง ฉันทำได้นะคะ เมื่อเราเจอตรงนั้นจริงๆนะคะ มันเกิดขึ้นแล้ว เราจะเป็นลมอยู่แล้วนะคะ แขนขามันไม่มีเรี่ยวแรงแล้วอะมันจะล้มไปกองอยู่แล้วอะให้ยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ เวลาที่เราขึ้นเครื่องบินคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ คือบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องเอ่ยปากบอกอะไรเลยนะคะ แต่ว่าความสามารถหนึ่งของคนที่เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าสจ๊วตเขาก็จะมีความสามารถในการที่แบบจับอาการของคนได้แล้วนะคะ เพราะว่าคือหญิงเองอะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะคือไฟนั้นเนี่ยเป็นไฟที่หญิงบินกลับมาประเทศไทยค่ะ ที่ประเทศหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทย หลังจากที่คือตอนแรกอะหญิงไม่ได้รับรู้ในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เพราะว่านักบินอะอยู่ในคอกพิทใช่ไหมคะ เราจะไม่ได้ไปสัมผัสกับผู้โดยสาร แต่ว่าพอแบบมีเวลาว่างเนี้ยค่ะ หัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็เข้ามาบอกค่ะ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามีผู้โดยสารต่างชาติคนหนึ่งนะคะ คือเขาไม่ใช่คนท้องถิ่นณประเทศนั้นนะคะ เขาเป็นคนยุโรปที่มาเที่ยวในเอเชียนะคะ แล้วก็เที่ยวประเทศนั้นเสร็จเขาก็มาเที่ยวประเทศไทยต่อนะคะ แล้วขึ้นไฟที่หญิงบินในวันนั้น หัวหน้าพนักงานต้อนรับนะคะ เขาบอกว่าผู้โดยสารคนนี้เขามีอาการทางร่างกายชัดเจนแบบเหงื่อตกอะไรประมาณนี้ แล้วก็หน้าซีดเขาก็เข้าไปถามอะไรอย่างเงี้ย ก็พบว่าผู้โดยสารคนนี้เขากลัวเครื่องบินมากนะคะเขาก็มาบอกให้นักบินได้รู้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องการทำงานเป็นปกตินะคะ ที่ถ้าหากว่าเกิดเคสแบบนี้ขึ้นมานะคะ หรือว่าเคสอะไรก็ตามที่มันแบบ พิเศษขึ้นมานะคะ นักบินจะต้องรับรู้นะคะ เพื่อจะแบบเตรียมการอะไรต่างๆ แอร์โฮสเตสก็เข้ามาบอกค่ะ ก็โอเคว่าเจอผู้โดยสารแบบนี้นะ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะดูแลเคสนี้นะคะ เป็นพิเศษก็ได้ทำการแบบพูดคุย แล้วก็โยกย้ายที่นั่งอะไรช่วยเหลือกันในวิธีที่ในหน้าที่ของแอร์โฮสเตสนะคะ คือผู้โดยสารคนนี้เขาไม่ได้บอกแต่ว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเขาเห็นแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเองนะคะ สุดท้ายผู้โดยสารคนนี้ก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยด้วยสวัสดิภาพแล้วก็ด้วยความปลอดภัยนะคะ ถ้าหากว่าอีกอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเอาชนะความรู้สึกนี้จริงๆนะคะ ลองถามตัวเองดูว่าที่เรากลัวเนี่ยเรากลัวเพราะอะไร คือเรากลัวเครื่องบินเพราะว่ากลัวมันตกกลัวเราตายหรือว่ากลัวอะไรยังไงอย่างเนี้ยค่ะสมมุติว่าเรากลัวที่ว่าเครื่องบินตกใช่ไหมคะคือใช่ค่ะมันมีโอกาสที่เครื่องบินมันจะตกได้แต่ว่าถ้าเราดูด้วยเรื่องของทางสถิตินะคะ อุบัติเหตุทางเครื่องบินอะจำนวนปีในหนึ่งปีนะคะรวมกันทั้งโลกเนี่ยมันน้อยกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอะในวันเดียวด้วยซ้ำนะคะ ถ้าหากว่าเรามองอย่างนี้อาจทำให้เราอะรู้สึกคลายความกังวลขึ้นได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วอะ อุบัติเหตุเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอะสามารถทำได้ก็คือเราเลือกค่ะเลือกที่จะยอมรับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นนะคะเราอาจจะไม่สามารถที่จะแบบหลีกหนีความตายได้นะคะคนเราวันหนึ่งยังไงเราก็ต้องตายนะคะแต่ว่ามันมีอะไรทำให้เรากังวลในสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอย่างตัวหญิงเองอะคือหญิงไม่ได้กลัวเครื่องบินนะคะหญิงก็ไม่ได้กลัวตายด้วยแต่ว่าสิ่งที่หญิงกลัวก็คือถ้าหากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแล้วทำให้หญิงไม่สามารถจะกลับบ้านตามกำหนดได้อะค่ะ กลัวว่าหมาแมวที่บ้านอ่ะเขาจะอยู่กันยังไงนะคะหญิงก็ได้เตรียมการอะไรบางอย่างนะคะคืออะไรประมาณนี้เพื่อให้เตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะจะไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยใช้ชีวิตไปเลยอะไรประมาณนี้แล้วแบบ ก็ปล่อยมันไปนะคะการเตรียมการเป็นสิ่งหนึ่งทำให้ความกลัวเนี่ยมันลดลงนะคะช่วยบรรเทาได้เมื่อเราได้คือการที่เราเอาชนะความกลัวค่ะมันจะไม่ใช่แค่ว่าแค่เราคิดหรือว่ารอให้เวลาผ่านไปแล้วมันจะหายเองนะคะมันจำเป็นจะต้องมาใช้เวลานะคะมานั่งพูดคุยค้นหาตัวเองว่าที่เราว่ากลัวค่ะเรากลัวอะไร ความกลัวของเครื่องบินอะมันจะมีหลายรูปแบบนะคะเพื่อนหญิงบางคนเนี่ยเขาบอกว่าที่เขากลัวเครื่องบินนะคะคือเขากลัวเวลาที่แบบเห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกอะค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สภาวะปกติแต่อาการของเขาจะดีขึ้นเวลาที่เขาได้นั่งที่นั่งที่มันอยู่ไกลจากหน้าต่างฉะนั้นการแก้ไขความกลัวในเพื่อนคนนี้นะคะก็คือถ้าหากว่าเป็นไปได้เวลาขึ้นเครื่องบินนะคะเขาก็จะพยายามนั่งในทางเดินที่มันติดทางเดินนะคะมากที่สุดนะคะคือให้เห็นสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยน้อยที่สุดแล้วความกลัวของเขาอะค่ะมันก็สามารถที่จะจำกัดนะคะลงได้ค่ะเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะบางคนที่เจอก็คือเป็นเรื่องของข้อมูลค่ะ เป็นเรื่องของข้อมูลอย่างเช่นอันนี้เป็นเคสจริงที่หญิงเจอนะคะเขาอะเข้าใจว่า ชูชีพนะคะที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยก็คือใช้กระโดดออกมาทางอากาศลงมาอย่างภาคพื้นนะคะเขาก็กังวลว่าเฮ้ยคือเขากระโดดร่มไม่เป็นแล้วเขาจะใช้ชูชีพยังไงนะคะพอหลังจากที่หญิงได้ให้ข้อมูลเขานะคะว่าจริงๆแล้วชูชีพเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้กระโดดร่มนะคือมันมีไว้ในกรณีที่ลงจอดฉุกเฉินที่ในทะเลหรือว่าที่มันเป็นน้ำนะคะเอาไว้ลอยตัวในน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลักการทำงานของร่มชูชีพเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพอหญิงเล่าให้ฟังเล่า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 ความกลัวที่เขาเป็นอยู่อะค่ะมันก็บรรเทาขึ้นนะคะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของความกลัวนะคะเราอาจจะไม่สามารถทำให้มันหายออกไปได้เลยค่ะแต่เราสามารถลดแล้วก็เตรียมการกับมันได้นะคะโดยที่ทุกอย่างค่ะเริ่มต้นจากจุดแรกก็คือ ยอมรับก่อนค่ะตั้งหลักก่อนนะคะแล้วก็พยายามค่ะ